ตำนานเล่าถึงป่าช้าที่มีผู้ดูแล ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ข้างป่าช้าหมู่บ้านนั้น เรื่องราวของเจ้าป่าช้า ผู้เล่าขานมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่น เป็นเรื่องราวที่ทำให้ทุกคนในต่างหลีกเลี่ยงการเข้าไปในป่าช้าหลังพระอาทิตย์ตกดิน เพราะใครก็ตามที่ย่างก้าวเข้าไปในป่าช้า ล้วนพบกับความลึกลับที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ พิบูล พระหนุ่มจากวัดวาอารามหลวงใกล้ๆที่ได้ยินเรื่องราวนี้มาตลอด ก็ยังคงไม่เชื่อในสิ่งที่ชาวบ้านเล่ากัน ถึงแม้จะมีพระเฒ่าผู้รอบรู้เคยเตือนว่า ห้ามเข้าไปป่าช้าในยามวิกาลเป็นอันขาด เพราะมันมีวิญญาณอาฆาตที่ยังค้างคาอยู่ ที่ไม่ยอมไปผุดไปเกิด แต่พิบูลก็คิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าที่คนในหมู่บ้านสร้างขึ้นมาเพื่อขู่เด็กๆ หรือผู้ที่ไม่เคารพศีล วันหนึ่ง พิบูลตัดสินใจเดินทางไปปฏิบัติธรรมในป่าช้า เพื่อลองการทดสอบความกลัวและการปฏิบัติธรรมของเขา และพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่มีอะไรน่ากลัวอย่างที่ผู้คนกล่าวไว้ เขาจึงหาที่สงบภายในป่าช้า บนก้อนหินใหญ่ที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน ใกล้กับหลุมฝังศพเก่าๆ ที่กลายเป็นเศษซากของอดีต เมื่อลงนั่งสมาธิ พิบูลรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่ปะทะร่างกาย แม้ว่าอากาศรอบตัวจะร้อนอบอ้าวก็ตาม เสียงนก เสียงนกกระจิบและสัตว์ป่าหลายๆตัวได้เงียบลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ จู่ๆ พิบูลก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่เดินเข้ามาใกล้ๆ ราวกับว่ามีใครบางคนเดินเข้ามาหาเขา เขาลืมตาขึ้นและเห็นเพียงความมืดมิดรอบๆตัว ไม่มีสิ่งใดปรากฏเห็น แต่เสียงเดินนั้นก็ยังคงดังต่อไปอย่างชัดเจน เหมือนกับกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ๆเขามากขึ้น เจ้าป่าช้า เสียงแหบๆ พางๆดังมาจากที่ไหนสักแห่งในความมืด พิบูลหลับตาลงอีกครั้งและสวดภาวนาอย่างเคร่งเครียด แต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ก็เห็นภาพของชายแก่ผมยาวสวมชุดเก่าๆ ที่สวมใส่คล้ายกับชุดที่คนในหมู่บ้านเคยใช้ในอดีต ชายแก่คนนั้นยิ้มให้พิบูล แต่ยิ้มอย่างแปลกๆประหลาด และมีแววตาที่ลึกลับ แสงจันทร์ส่องผ่านความมืดและสะท้อนบนใบหน้าของเขา ขณะที่เขากล่าวเสียงต่ำๆว่า ท่านเข้ามาในที่ของข้า ข้าจะไม่ปล่อยให้ท่านออกไปง่ายๆ <laughs> พิบูลเริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่มาจากชายแก่คนนั้น มันเหมือนกับว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่ใช่คนธรรมดา แต่เขาก็ยังคงตั้งสติและพยายามตั้งสมาธิอย่างเต็มที่ พิบูลจึงพูดขึ้นว่า ท่านเป็นใครกัน เจ้าป่าช้าจึงตอบขึ้นว่า ข้าคือเจ้าป่าช้า ผู้ที่ดูแลจิตวิญญาณของผู้คนที่ตายไปแล้วในป่าช้าแห่งนี้ ฮ่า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  แล้วมองลึกเข้าไปในดวงตาของพิบูล พี่บูลเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันจากวิญญาณที่อยู่รอบตัว แต่เขายังไม่ยอมแพ้ เขาพยายามตั้งสติและกล่าวออกไปว่า ข้าเป็นพระสงฆ์ที่มาปฏิบัติธรรม ข้าไม่ได้มาทำร้ายใคร ข้าคือผู้เดินทางผ่านมาชั่วคราว เจ้าป่าช้ายิ้มอีกครั้ง ก่อนที่จะยื่นมือออกไปในอากาศ แล้วมันก็พูดขึ้นว่า หากท่านไม่กลัวสิ่งที่ข้าเป็น ข้าจะให้ท่านผ่านไป แต่ข้าต้องการให้ท่านได้เรียนรู้บางสิ่งจากป่าช้านี้ พี่บูลพยักหน้าและยอมรับคำท้าทายของเจ้าป่า เขาเดินตามชายแก่ไปในความมืด ความเงียบของป่าช้าเริ่มกลับคืนมาและ เมื่อเขามองไปรอบๆ ก็เห็นวิญญาณหลายดวงที่ยังคงวนเวียนอยู่ เขาระลึกขึ้นได้ว่า เคยมีพระชรารูปหนึ่งเคยบอกเขาว่า อย่ากลัว แต่อย่าลืมว่าชีวิตนี้มีความตายเป็นที่ตั้ง หลังจากนั้นเจ้าป่าช้าพอรู้ว่าทำอะไรพี่บูลไม่ได้ ก็ได้หายไปจากความมืด พี่บูลมองไปรอบๆ และรู้สึกถึงความสงบที่มาจากการเข้าใจธรรมชาติของชีวิตและความตาย เขาได้เรียนรู้ว่าทุกสิ่งในโลกนี้มีการเกิดขึ้นและดับไป และวิญญาณต่างๆที่ยังค้างคาอยู่ต้องการปลดปล่อย ในที่สุด เขาก็กลับออกจากป่าช้าไปอย่างเงียบๆ โดยมีความรู้สึกใหม่ในใจเกี่ยวกับชีวิตและความตาย ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ขอบคุณครับ